จอดกินข้าว
จอดที่ไหนเข้าไป
ที่นี่เหรอ
ไอ้นี่ไงแมวน้ำเมื่อกี้นี้
jimmy armers beach
ทะเลบริเวณนี้สวยนะ ซื้อของแล้วมานั่งทาน ก็น่าจะ
เดินไปดูอ่ะ
อ๋อไอ้ตรง
อันนี้อันนี้เรียกว่า
ไม่น่าเว้ยทำไมคนตรงนี้มันเยอะเพราะมันมีร้าน
มันอยู่ในเซ็ตใช่ไหมที่มันดูได้ในเซ็ตเนี้ย
ตัวใหญ่ๆนี่หอมจังล็อบสเตอร์มันหอมจัง แล้วแต่ทานได้หมดครับ
ได้หมดใช่
อ๋อเขาเขาให้เราหยิบ
ใช่ค่ะ
หยิบล็อบสเตอร์เองนะฮะเลือกเองว่ามันยาวเท่าไหร่
อืมดีไหมคะแต่ทานไหม
ดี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  หอมดีด้วย หอมจัง
เอานี่เนาะเป็นอย่างนี้พี่จะเป็นปลาอย่างนี้จะเป็นอย่างนี้พี่
ฮะ
จะเป็นอย่างนี้ไปเลย
เราเราจะมาหยิบตรงนี้
ได้กี่คน
เอาไปหกตัว
โอเคอยาก
เขาเขาทำดีด้วยนะมีด มีดต้องคมจริงนะดูมีดมันขาด คมมาก
ข้าวสวยเหรอโทรศัพท์เนี่ยข้าวสวย อ้
าวเอามาจากไหนอ่ะ นึกว่ามาถักไปแล้วซะอีก
เอาอันใหม่ เนี่ยมาแล้วเขาก็จะมา
รถรถจอดที่อยู่ร้าน ก็หมายถึงว่าคนมากินเยอะเลย เอาไปสาม
หอมหอมว่ะ
คนไม่พอแค่ผู้ใหญ่นับนับผู้ใหญ่
หอมว่ะกูว่า
นับผู้ใหญ่ยังไม่พอ
กูว่าเราดมกลิ่นมันก็พอแล้วแล้ว
อิ่มละ
ไปกินอย่างอื่นแทน
อิ่มละ
มันก็เออ
โต๊ะแต่มันเล็ก แต่มันลองดูเลยลองดู
นั่นเขานั่งจองมาแล้ว เขาบอกอ๋อเพราะนี่ซื้อเสร็จแล้วเขาตามเรายกไปเลยแล้วก็จบเลยค่ะ
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวเขายกมาให้ค่ะ
ไม่ไม่เขาบอกเขาเดี๋ยวเขาจะเร่งให้ถ้าเรานั่งเนี้ยเดี๋ยวเขาจะเร่งให้
เขาบอกยี่สิบนาที
ยี่สิบนาทีไง ให้เร็วกว่าคนอื่น
อ่าเดี๋ยวเขาจะเร่งให้
มาใส่แล้วใส่หมักกับอะไรไม่รู้
ใช่ปลาอัว
ไอ้ดำๆนี่อะไร
ปลาอัว
ปลาวัวแบบอะไร
เราก็มีสอง
อ๋อนั่นไข่มันใช่ไหม
นี่ปลาอะไรอะปลาตัวเล็กๆนี่ปลาอะไร
มันเลือกให้ไปดี
จระเข้
ปลาอะไรนะ
จิ้มฟันจระเข้
ปลาจิ้มฟันจระเข้มัวเปล่าวะเนี่ย
บัวสิคะ
ร้าน ล็อบสเตอร์ชื่อดังนะ
ไม่มันเป็นคนไปเรียน
ใครมาที่นี่ต้องมากินที่นี่นะฮะไม่งั้นมาไม่ถึง หอยแมงภู่ก็มี
แสดงว่าไอ้พวกที่ทอดๆอย่างนี้ของเราอ่ะ
ของเราหมดเลยเนี่ยเนี่ยของเราหมดเลย
อ๋อกระทะนี่ของเราหมดเลย
อันนี้คือทั้งหมดที่เราสั่งนะฮะยังมีก็หรือหมดละเฉพาะตรงนี้ยังมี อ๋อ หมื่นกว่าบาทมื้อนี้ เฉพาะกุ้งก็หมื่นกว่าแล้ว
โอ้โหให้เราสั่งพอกินหรือเปล่าเนี่ย
เนี่ยไงกระทะนี่ของเราหมดเลย
ฮะกระทะแค่นี้เองเหรอพอเหรอ
มีข้าวอีกนะ
ฮะ
มีข้าว
แค่นี้ไม่พอนะของพวกเราอ่ะ
อ๋อ
ของพอง ของพอง
อย่าป้าอย่าให้อาหารมันเดี๋ยวมันจะมาอีก
ไม่ได้ให้ มันก็คาบไปเอง
มันอย่าเผลอมันจะจับมึงอ่ะทีเนี้ยจะจับมึงมาทำยกยาก
รู้รู้รู้
เออถนนถนนเอาไปด้วยนะ
อ่า เออโอ้โหอาบางกักดีมากเลยทั้งถูกทั้งดี
ไม่เดี๋ยวเขามีหอยมีปลาอีก พอแล้วของ เพราะว่าสิบสองชิ้นน่ะ
อะไร
เอาเจ็กกินไปเลยเจ็กกินไปเลย
ไอ้จังสองคนหรือเปล่า
วุ่นวายไม่คนละคนคนละจานเจก
ผู้ใหญ่คนละจานเดี๋ยว
มันมีปลากับมีหอยอีกนะมันมีหลายอย่างนะ
มันมีหลายอย่างมัน
เออมันมีปลากับมีหอย ก็สอง
แบ่งกันก็ได้แบ่งกันคนเออมันก็
ไม่หมดยกมา ยกมาให้สองอย่างก็
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับตรงๆยังกินไม่เสร็จเลย นู่นเราไปกินเสร็จแล้ว น่ารักจังเออเดี๋ยวลุ้นกันใหญ่
อิ่มแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะฮะเราก็จะจะเดินทางต่อเดี๋ยวไปถ่ายรูปแมวน้ำปั๊บหนึ่งแล้วก็ไปช้อปปิ้งละ
ได้เหรอซุปเปอร์
ซื้อให้เต็มที่เลยนะครับเพราะว่ามะรืนนี้เราจะไอ้พรุ่งนี้แล้วเราจะข้ามเกาะ
ซื้ออะไรซื้อเต็มที่
พรุ่งนี้เราจะข้ามเกาะแล้ว
ของกินของฝากเอาให้หมด
คันนี้ไม่ใช่ของเรา นี่มันห้องน้ำนี่หว่าใครจะเข้าห้องน้ำเข้าเลยนะครับเนี่ยห้องน้ำอยู่นี่
ไปห้องน้ำไหมไปห้องน้ำตรงนี้ก่อนเด็กๆไปห้องน้ำตรงนั้นก่อนแล้วเรื่องหายไปไหน
ระวังก้อนหินนะ
อย่าวิ่งไม่ต้องวิ่งเดิน ไม่เข้าเหรอบาโค
อ่าขึ้นห้องน้ำเข้าห้องน้ำแม่โก
ไปห้องน้ำกัน
นู่น รูปปลาหมึกอยู่นู่น
ไปเข้าห้องน้ำฉี่ก่อน
ไม่ได้แค่มันต้องจ้างนิ่งๆ ก็มีรูปอ่ะ
เนี่ย
มีรูปขึ้นอ่ะ
เด็กๆถ่ายเด็ก
อ่ามีเด็ก
กลับกลับบ้านกลับบ้าน มีอะไรเสร็จเสร็จแล้วกลับบ้าน
หายอะไรวะ
ห้องน้ำห้องน้ำใช่ไหม ถ่าย แล้วมันเดินไปถ่ายตอนขัดทาง นี่เราวิ่งยาวใช่ไหม
พอยัง
พอยัง ฮะ
นี่มีทั้งภูเขา มีทั้งทะเลเลย นะ วิวนี่สวยที่สุดแล้วนะ มีทั้งนกวิ่งอยู่ข้างหน้าเรา
ตรงนี้จะมาถ่ายรูปแมวน้ำ บริเวณนี้นะมีแมวน้ำให้ถ่าย
บอกเขาไม่อยากเห็นอะไรบ้าง
ตากตากแดดอยู่เขาอาบแดดอยู่ แมวน้ำเยอะแยะเลย
ไอ้นี่ดีกว่าต้องไปดูที่นู่นใช่ไหม ที่เราไปกลางทะเลทีแรกก็ดูที่เมียวน้องไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ตั้งใจจะไปดูปลา นี่ก็เยอะ
เห็นเยอะแยะเลยแมวน้ำมีเยอะแยะเลย ตีตีเห็นเปล่า นะเยอะกว่าที่นู่นอีก นี่ใช่หมดเลย
เรือไปเห็นอยู่สามตัว
ใช่นั่งเรือไปแค่สามสี่ตัวเองไม่เยอะ
ยี่สิบสิบเนี่ย
เดี๋ยวรอ
มีสองตัวนะ
เออ
สองตัวก็นอนอยู่นะ ที่นอนแน่นอยู่นะ
ใกล้ๆ เยอะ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 เสียเงินดูนะเฮียบอก เยอะเสียเงินดูได้ดูตัวเดียวเองนะคะ
ดีกว่านะไม่ได้ไม่ต้องเสียตังค์ด้วยดูแล้วไม่ต้องเสียตังค์
สี่สิบหกเหรอ อ่าไหนบอกว่าสามสิบสี่ตัว
เหรอ
อ่ามองกล้องมองกล้อง
เออเออยืนอยู่ตรงนั้นแหละ ตี้หันมาตี้
สาหร่ายจริงๆเหรอเนี่ย
สาหร่ายดิ
ไปเอาไปทำยางยางรถได้นะใหญ่ขนาดนี้
เขาไปตักแล้วก็จะมาทำเป็นสาหร่าย อะไรเงี้ย
ไม่ใช่หรอกมันแล้วแต่
หายเฉาหายเฉา
ไม่ได้
เขาเรียกหายเฉาไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่ที่กินไงแบบนั้นนะนี่หายเฉานะ เขากินแก้ร้อนในวันนี้
อย่ายกสูงมากอย่าอย่าให้มัน
ทั้งนั้น ใช่เหรอ เออไล่ แหละ ใบมันน้อย ยังไม่ขึ้นนั้นไม่เป็นที่ไงเพิ่งจะเลยหน้าหนาวมา ปลายเมืองเขาก็ดับแล้ว โอ้ เบอร์เกอร์คิงเพิ่งจะเห็น
อร่อย เราจะมากินหอยแมลงภู่อบหม้อ หม้ออลูมิเนียม หม้อหม้อสเตนเลสที่นี่ ครับ เห็นไหมครับ หม้อใบเบ้อเร่อเลยอยู่บน บนหลังคามีหอยแมลงภู่เต็ม
แล้วแต่ละหอยก็จะมีตานะคะ
อ่า ครับ หอยแต่ละมีตามีขาด้วยอ่ะ ครับ มีโต๊ะอยู่ตรงนี้
หอย
ไม่ได้
หอยมาเลยพวกครับ อ่า ห้ามเสียงดังนะวันนี้
อันนี้เป็นผู้ดี
ต้องพูดดีๆครับ
วาย วายนิดนึงไหม
โอ้โหถ้ามีดีมากเลยครับ
อาเจกเห็นแบบเมื่อกี้อ่ะ
ดีทุกอย่างเลย
ไม่เจกเห็นแบบเมื่อกี้โอ้โหโรงงานเยอะมากเลยเนาะ
โอ้ ซอเป็นไงอร่อยไหมซอ
อร่อยค่ะ
โอ้ดีครับเดี๋ยวจะออกทีวีให้ครับ
อ้าวเนี่ย
อาซออร่อยไหมซอ
ตักไว้ในฝาเลยค่ะ ตักไว้ตักใส่จานไว้ก่อนก็ได้แล้วใส่ไว้ในฝา
จะ ซอ เดี๋ยวจะออกช่องสามนะซอ
ไอ้นี่อร่อย
เอาดู ไอ้นี่ก็เปรี้ยว
So green chili, red chili,
เปรี้ยว มันมันใช้มะเขือเทศสด
garlic, lemon,
Lemon yes.
sugar.
น้ำปลา Sugar no no sugar fish oil no sugar น้ำปลาก็เรียกว่าอะไร Fish sauce. Fish sauce.
Fish sauce, yeah. So chili, garlic, fish sauce.
อ่ะยังไม่หมดยังไม่หมดอ่ะไป
อ่ะตีตีนั่งนั่งนั่ง
ใส่หน้าอย่างเดียวเลย
โอ้เหงื่อออกอย่างนี้เชียวเหรอ หน้าแดงเจ๋เลย นี่นัวหน้าท้องเรียงดักเขาตัวเลยไม่เป็นไรเลย
หันไปหันไป
โอ้ยอะไรกันล่ะนั่นเดียว
มนมาดูหน้าเจ๋งเรา
หอยทอดหอยหอยชุบแป้งทอด
นะ เหรอ
แบบบางทีเนี่ยมันเปรี้ยวเปรี้ยว บางอันเปรี้ยวบาง
นี่คือเราเราเป็นคนถ่ายนะครับ
ไม่กินเหรอแล้วมึงชุบแป้งมาได้ยังไงวะ
คนนี้คือคนกิน เราคือคนถ่าย
เนาะ
นี่คือคนกินนะครับ เขากินได้อย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับ นี่
หอยแมลง
ที่จริงมันไม่น่าเป็นราดนี่เลยอะ ราดแล้วก็จิ้มไก่
ด้วย
เหรอไอ้หมังตีตีไหม
ไม่เหมือนหนูไม่ใช่ผู้หญิงนะครับ นี่คือผู้ชายมุด
เหรอโอ้เหรออ๋อ เอาว่าไง
ไม่ไหวแล้วผมอิ่มมาก
อืม
กินหอยแมลงภู่ตั้ง ยี่สิบสี่ ตัว
โอ้โห
ขนมปังอีก ห้า ชิ้น
โอ้โห
แล้วก็ซุปอีก สองถ้วย
โอ้โหแล้วไม่อ้วนสักทีเลย
ใช่ เพราะว่าผมผอม
เมืองนี้เมืองเงียบๆนะหกโมงแล้ว ปิดไปหมดแล้วไม่มีใครอยู่เลย เมืองที่ขายหอยแมลงภู่